สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแพ็คแบตเตอรี่นะครับ เป็น power bank นะครับ DIY นี่ power bank ตัวนี้แกะผมแกะฝาแล้วนะครับ power bank DIY เราก็ซื้อแบตเตอรี่มานะครับ ตัวนี้จะเป็นก้อนอย่างเงี้ย เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จะมาแพ็คตัวนี้มันให้ทั้งหมดกี่ก้อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง สิบหก สิบหก ก้อน ใช้ได้ทั้งหมด สิบหก ก้อนครับ ใช้กันยาวๆไปเลยครับ เราจะเอาแบตเตอรี่ใส่นะครับ ใส่ลงเข้ากล่องไปเลย ตามขั้วเลยนะครับ ลบใส่ให้ถูก ก้อนแดงนี้คุณภาพต่ำหน่อยนะครับ ที่เขียนไว้ในกล่องนี้ไม่ใช่หรอกครับ ไม่เท่ากัน รู้สึกก็จะใส่ก้อนแดงให้เต็มเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่ผมก็เยอะอยู่แต่จะต้องใส่เป็นยี่ห้อเดียวกัน น่าจะคุณภาพเพิ่ม โอเค เดี๋ยวหาเพิ่มมาอีกครับ ถ้าหาเพิ่มไม่ได้แล้วก็ใส่แค่นี้นะครับ ก็ใส่โฟมกันไว้หน่อย เผื่อมันขยับ ก็ใส่ฝา ตัวเคส ตัวเคส power bank นี้หาซื้อได้ตามเออพวกช็อปออนไลน์นะครับ Lazada Shopee มีขายครับ ราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมานี้น่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย ต้นๆนะครับ มันมันแน่นเกิน ปิดไม่ได้ที่น็อต คลายน็อตออกก่อนเพื่อนโอเค เรียบร้อยครับ โอเค เอามาใช้งานดูครับ กดเช็คแบต ยังไม่เต็มนะครับ อืมก็
ชาร์จแล้วนะจ๊ะคุณโต้ง
ก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ